อยู่กับกูยูและรองเท้า New Balance นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากทุกๆ Subscriber ที่ sub กันเข้ามาแล้วก็ดูคลิป New Balance ที่ผมรีวิวกันเยอะมากๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เอา New Balance มา service คุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือ New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ หน้าตาจะเป็นยังไงใส่ดีไหมไปชมกันเลยครับ สำหรับ เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีถุงแถมมาให้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ โดยตัวรองเท้าเนี่ยจะแถมเชือกมาให้อีกสามสี คือตอนแรกมันเป็นสีขาวที่เสียบมากับตัวรองเท้านะ แต่ว่าผมมาเปลี่ยนออก เอาสีเทาเข้มเนี่ยไปใส่ในรองเท้าแทน แล้วก็มีสีเทาอ่อน แล้วก็มีสีแดงนะครับ ก็มีเชือกมาให้ทั้งหมดสามเส้น สำหรับ เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ ตัวนี้ที่อยู่ในมือผมมันจะต่างจากตัวปกติที่มันออกมาก็คือป้ายเนี่ยจะมีสีแดงตรงนี้ที่เขียนคำว่า เวอร์ชัน สี่ ป้ายด้านหน้ารองเท้าที่อยู่ตรงลิ้นรองเท้าตรงนี้ครับ ก็จะเป็นรูปธงสหรัฐอเมริกาสีแดงนะฮะ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่า made in ยู เอส เอ ตรงส้นรองเท้าที่เหมือนกับตัวปกติ อินโซด้านในเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้นะครับผม ข้อแตกต่างจากตัวปกติเนี่ยจะประมาณนี้ สำหรับตัวรองเท้า New Balance วี สี่ ตัวนี้เนี่ย เป็นหนังกลับที่มาค่อนข้างดีแล้วก็นิ่มเลย เอกลักษณ์ของตัว วี สี่ เนี่ยจะให้สังเกตจากตัวเชฟโมเดลด้านข้างตรงนี้นะฮะ แล้วก็ จะมีตัว รูตรงเนี้ยด้านข้างรองเท้าเล็กๆที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ มันจะเรียบกว่าตัว วี สาม ผ้าเมชอันนี้ค่อนข้างสะท้อนไฟ ครับผม สำหรับผมแล้วเนี่ยการที่ได้ทดลองใส่ New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ เนี่ยมันเป็นความสงสัยของผมส่วนตัวนะ ผมมีตัว วี สอง แล้ว วี สาม ผมมีแล้วตัว Bottega ที่ทำรีวิวไป วี ห้า เนี่ยจะเป็นตัวแรกๆที่ผมได้ซื้อในรุ่นซีรีส์ เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมาลองใส่ดู ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่ผมรู้สึกประทับใจ คือใน เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยผมชอบทุกคู่เลยอะ feeling ในการใส่ความสบายเนี่ยมันแตกต่างกันเลย มันขึ้นอยู่กับเท้าของเพื่อนๆเลยที่แบบดูแล้วเฮ้ยเอาไปใส่แล้วชอบคู่ไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวเนี่ยผมกลับชอบตัวนี้มากกว่าตัว New Balance เก้าเก้าสอง ด้วยซ้ำ เพราะมันใส่สบายกว่า แต่ถ้าให้ความสวยงามเนี่ยผมให้ความสวยงามของ เก้าเก้าสอง เนี่ยชนะนะ แต่ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหารองเท้าซีรีส์ เก้าเก้าศูนย์ สักหนึ่งคู่เนี่ย ผมเชียร์ให้เป็น วี สี่ ตัวนี้ผมมีเหตุผล support หลักๆอยู่สองเรื่องนะ หนึ่ง ตัว เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า เนี่ยตอนนี้อาจจะหายากแล้ว หรือถ้าเกิดมี Pre-order ราคาค่อนข้างสูง ผมก็ไม่เชียร์ให้คุณผู้ชมไปเสียตังค์แพงมากขนาดนั้นกับรองเท้าที่มันใกล้จะเปลี่ยนโมเดลแล้ว ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ตัวโมเดล วี หก กำลังจะออก ซึ่งถ้าเกิดใคร อยากจะได้ความที่มันใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีล้ำ support รองเท้าได้ดี ก็แนะนำข้ามไปตัว วี หก เลย ส่วนถ้าใครอยากได้ความใส่สบาย อยากรู้ อยากลอง ความรู้สึกของตัวซีรีส์ เก้าเก้าศูนย์ มันเป็นยังไง เหมือนที่เขา โม้เขาฝอยกันไหม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำ เหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดเป็น เก้าเก้าสี่ เนี่ย ถ้าเป็นตัวเก่า รองเท้ามันออกมานานแล้ว น่าจะร่วม สี่ ปีแล้วด้วยซ้ำ ถ้าเกิดเป็นตัวนั้นน่ะ อายุของรองเท้ามันใกล้จะไปละ เพราะรองเท้าพวกนี้ผมให้อายุมันอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี ไม่กาวเสื่อม ก็พื้นผุ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ใส่มันนานๆ เพราะไอ้พวกนี้เป็น เป็นพื้นโฟม ถ้าเกิดเป็นตัวปกติเนี่ย อายุมันได้ละ สี่ ปีกว่าๆ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเวอร์ชันตัวเนี้ย มันเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทำให้อายุของรองเท้าเองมันจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ สอง ปีแค่นั้นเอง ก็ยังถือว่ายัง เอามาซื้อแล้วใส่ได้คุ้มอยู่ ส่วน วี สาม เนี่ยทำไมผมถึงไม่แนะนำ ถ้าเกิดเป็น วี สาม นะ วี สาม เนี่ยมันออกมาก่อน วี สี่ อีกโคตรนานเลย รองเท้าเนี่ยผมเห็นขายมือสองตามในเพจอย่างเงี้ย อยู่ สองพัน กว่าบาท ก็ไม่เชียร์ให้ซื้อ เพราะว่าคุณเอามาเนี่ย สภาพคือมันน่าจะต้องผ่านการแปะกาวมาแล้วครั้งหนึ่งหรือไม่ถ้าเกิดคุณเอามาใส่อีกพักเดียว กาวมันก็คงจะหลุดออกมาแน่ๆ ผมก็อยากจะเชียร์ให้มาเล่นตัวนี้ดีกว่า แต่ถ้า โมเดลไอตัวเนี้ย วี สี่ เนี่ยเวลาใส่ออกมา ผมก็รู้สึกว่ามัน มันก็ไม่เก๊นะ มันก็ใส่สวยอยู่เลยนะ ผมอะกลับชอบไอ้ตัวเนี้ย โดยรวมๆแล้วเนี่ยให้คะแนนน่าจะเป็นรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่ใส่บ่อยมากๆแน่ๆ เพราะว่า วี ห้า เนี่ยพอเวลาใส่ออกมาแล้ว มันสวยไม่เท่าคู่เนี้ยกับตัว วี สาม แต่ตัว วี สาม เนี่ยใส่ไม่สบายเท่า วี สี่ คือ วี สาม เนี่ย ขออธิบายอย่างนี้นะ เวลามัน support อ่ะ มัน support ตรงเนี้ยซ้ายขวา เยอะเกิน ผมใส่ไปแล้วอาจจะเป็นที่ผมคนเดียวนะ ผมใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่ามันดันสองด้านเนี้ยเยอะทำให้มันมีพื้นที่ตรงเนี้ยกลางเท้ามันบุ๋มเข้า มันไม่พอดีเต็มเท้า แต่ตัว วี สี่ ตัวเนี้ย feeling ด้านในเนี่ย insole เขาอะครับ ทำโค้งขึ้นมารับเท้าเราพอดีเลย ทำให้เวลาเดินเวลายืนเนี่ย ผมรู้สึกว่าใส่คู่นี้แล้วเนี่ยมันเต็มเท้ามากกว่าตัว วี สาม ก็เลยอยากจะเชียร์คู่เนี้ย วี สี่ ตัวเนี้ย อีกหนึ่งคู่อยากให้อยู่ในใจนะครับ ถ้าใครอยากลอง เก้าเก้าศูนย์ ซีรีส์ ส่วนคนที่อดใจรอได้ ผมก็อยากจะให้อดใจรอนิดหนึ่งสำหรับปีนี้ เพราะตัว วี หก มาแน่นอนและเป็นโฟมที่เรียกชื่อว่า Fresh Foam ก็ใหม่กว่าตัวเนี้ยทั้งรุ่นเลย มันอยู่ในรองเท้า Performance ของ New Balance ด้วย แต่ยัดเข้ามาอยู่ในตระกูล เก้าเก้าศูนย์ วี หก มันจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องติดตามข่าวกันนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ใครที่ได้รับชมคลิปคลิปนี้แล้วรู้สึกเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ขอให้มีความสุขในการใส่รองเท้า บ๊ายบายครับผม